ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมอย่างและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยดีวิถีไทยช่อง 36 ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม 2506 เวลาเที่ยง 15 นาทีจากเวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับการที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับมวยผิดก็ ไม่น่าจะด่าผมด้วยนะครับนะเพราะผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการมวยที่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับนะเป็นเพียงการเทียบเคียงประวัติการชกมวยกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยหัวจิตหัวใจของนักมวยแล้วนำมาเทียบเคียงกันแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวของผมนะครับพิจารณาว่าใครน่าจะดีกว่ากันก่อนมวยชกนะครับนะเพราะว่ามวยชกบนเวทีก็จะมีอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับนะอีกหลายปัจจัยนักมวยทั้งคู่นี่จะต้องต่อสู้ทั้งคู่ต่อสู้บนเวทีต่อสู้กรรมการต่อสู้กับเซียนมวยบรรยากาศเสียงเชียร์ต่อสู้กับ อำนาจลี้ลับอะไรต่างๆมากมายกว่าจะชนะได้ในแต่ละคู่ในแต่ละคนนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าผม วิจารณ์มวยแล้วผิดนะครับก็ไม่ควรที่จะต้องโดนด่านะครับนะแต่ทุกวันนี้นี่ผิดไม่ได้เลยครับนะถ้าผิดนี่ทักมาด่าตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะงดการให้เปอร์เซ็นต์มวยของแต่ละคู่ไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปบทพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะถ้าผมฟันธงหลังช่างทำไปเกี่ยวออกมาแล้วชนะ 4-0 ไม่ว่าช่วงไหนก็ตามนะครับก็จะรับโบนัสทันที1กำปั้นก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างดีนะครับนะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์มวยของผมทุกคู่นั้นจะต้องมีมาตรฐานเพื่อที่จะ ผมเองก็ต้องการชนะ 4-0 เพื่อที่จะรับโบนัสด้วยเช่นกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนายเดินเข้าตู้แล้วยังสู้เขาไม่ค่อยได้ถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวแล้วก็ชี้ตัวเล่นก่อนชกทุกคู่รู้ของนักมวยทุกคนนะครับมีการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกทำการบ้านของนักมวยรู้เขารู้เรามาเป็นอย่างดีนะครับนะก่อนมวยชกก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวนักมวยทั้งคู่กับสมาชิกนะครับนะซึ่งแตกต่างไปจากมวยหูอื่นๆนะที่อาจจะมีแค่ฟอร์มการชก3ครั้ง2ครั้งแล้วก็ภาคเลยแต่ของผมนี่จะมีรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับนะนักมวยทั้งคู่มีประวัติความเป็นมาแบบไหนอย่างไรหัวจิตหัวใจกระดูกมวยมวยการผ่านมวยและก็ส่งมวยนะครับนะซึ่งถือว่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับนะก็จะทำให้สมาชิกเสียยากขึ้นนะครับมวยหูผมภาคเองคนเดียวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300รายวันก็200 บาทแล้วก็ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็ เดือนละ600 บาทรายเสียงมี2กลุ่มนะครับกลุ่มธรรมดาก็ฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่เดือนละ400 บาทรายเสียง VIP ความไวระดับ 5G เป็นรองมวยหูเล็กน้อยฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ทุกช่องนะครับนะก็เดือนละ700 บาทนะครับ มวยใบเขียวนะครับใบเขียวก็คือฟันธงหลังช่างนี่แหละนะก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละ300 บาทนะครับใบเขียวนะ ผมพากย์มวยแบบไหนอย่างไรก็สามารถหาฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับและถ้าติดต่อผมต้องการสมัครใช้บริการแบบไหนก็สามารถสมัครผ่าน ID Line HappyBall 2016 ซึ่งจะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกก็สามารถโทรไปที่ 0827511988 นะครับนะ 0827511988 ก็ต้องการสมัครแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะคุยกันได้เลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่าการทำคลิปของผมยังมีประโยชน์อยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับถ้าเกิดว่าวันอาทิตย์ผมมีเวลาว่างก็จะมาลงคลิปฟันธงหลังช่างของช่อง7ให้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็คงไม่ว่ากันนะครับ <coughs> เข้ามาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับมวย วันอาทิตย์นะครับมวยดีวิถีไทยช่อง36เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงอองรีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรธงชัยเกียรตินครชนนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด139ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงอองรีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างในจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบเข่าในมากนักนะครับโดนเข่าแพ้น็อกนี่ก็เคยมาแล้วนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านอองรีนี่อายุ17ปี170เซนจากบุรีรัมย์ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก ไม่กี่ครั้งนะก็เคยชนะน็อกชก1ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อก1ครั้งนะครับเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายพอสมควรครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านฝ่ายนวลเพชรธงชัยเกียรตินครชนนี่ผมยังไม่มั่นใจนะเป็นมวยที่ คือต้องบอกว่ามวยช่องนี้ชอบเอามวยใหม่ๆมานะครับนะมวยที่ไม่มีข้อมูลทางช่อง YouTube หรือว่าสลับสับเปลี่ยนมานะครับผมถามไปถามทีมงานคนจัดนี่ไม่มีใครตอบสักคนนะ ผมก็งงเหมือนกันว่าจัดมวยได้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่รู้จักประวัตินักมวยนะครับนะถามไปนี่ผม หน้าฟงหน้าเฟซอะไรผมถามตลอดอะว่าชื่ออะไรชื่อเดิมชื่ออะไรก็ไม่เคยมีใครตอบนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องแปลกว่า เขารู้หรือว่าเขาไม่สนใจหรือว่าแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นทางด้านของเพชรธงชัยนี่ก็คงจะต้องรอวันนักมวยช่างแหละ <coughs> ก็ต้องสอบถามกันหลังช่างเลยทีเดียวนะครับนะแต่ว่ามวยคู่นี้นี่ทางด้านของอองรีก็เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจ 95% ไม่เต็มร้อยนะครับก็ต้องรอดูทางด้านของเพชรธงชัยนะครับคู่นี้ก็เลย เว้นไว้นะครับเว้นไว้เพราะว่ามวยหัวใจไม่ดีผมไม่อยากที่จะฟันธงหรือว่าชี้ชัดแบบไหนอย่างไรวิเคราะห์นะครับนะเพราะว่าเรื่องหัวใจของนักมวยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับนะคู่ที่หนึ่งก็ขอติดไว้ก่อนนะครับนะส่วนสมัยก็สามารถฟังในหูในสายหรือว่าในใบเขียวได้อยู่แล้วนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแสนแก่งโรงเรียนผู้วิทยาเพื่อทางด้านของฝ่ายนวลกุมารทองสพงอมรมวยคู่นี้ชกกันพิกัด110 ปอนด์สำหรับทางด้านของแสนแกร่งนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบุกบนเข่าในครับลูกรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นตะไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะแล้วก็ประเภทกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยนะทรงมวยนี่ก็ดูว่าสมองมวยนั้นจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านแสนแกร่งปัจจุบันอายุ 16 ปีสูง 161 เซนจากโคราชนะครับปี 66 ชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะ 3 แล้วก็แพ้ 1 ครั้งนะครับชกเมืองกรุงมาแล้ว 15 ครั้งเคยชนะน็อกชก 1 ครั้งในยกที่ 4 แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะเหยียดแยกครบ 5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกกุมารทองสพงอมรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรูปรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านกุมารทองสพงอมรปัจจุบันอายุ 18 ปีสูง 160 เซนก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับจากนครศรีธรรมราชเวทน้ำหนักปล่อยๆก็จะชกเวทน้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณสัก53 กิโลกรัม เวทน้ำหนักที่ชกประจำก็110 ปอนด์ปี 66 ชกไปแล้ว 2 ครั้งก็ชนะ 1 ครั้งนะครับเป็นการชนะด้วยนะครับแล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับชกที่เวทีเมืองกรุงมาแล้ว 7 ครั้งเคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 และก็เคยชนะน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 และก็ยกที่ 4 นะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแสนแก่งโรงเรียนผู้วิทยาชนะคะแนนไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนา 6566 ที่ผ่านมานี่นะครับก็ถือว่าผ่านมาก็ยังไม่ถึงเดือนนะเกือบเกือบเดือนนี่แหละวันนั้นก็คู่ขี้สูสีพลิกกันไปพลิกกันมานะแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงก็มาชนะในยกปลายยก 4 แล้วก็ยกที่ 5 นะครับนะประเภทกินเหลี่ยมกินทรง คอยบล็อกคอยโหนคอยค้ำคอยคาไว้นะครับจุกจิกนี่ยก 5 นี่ก็ดูว่าทางด้านของกุมารทองนี่ก็แพ้นะครับนะผมเองก็ดูว่าแพ้นะครับมาเจอมาใหม่นัดนี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมานะครับนะก็ส่วนตัวก็ยังชอบไปที่ด้านของแสนแก่งโรงเรียนผู้วิทยานะครับหรือว่าปลายๆน่าจะเบียดเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่ 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชพานุสพงอมรนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก110 ปอนด์นะครับทางด้านของแสนไกลผู้วิทยานี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลต้นที่ในคนต้นแสนไกลปัจจุบันอายุ6 ปีสูง 160 เซนจากโคราชนะครับนะก็เวทน้ำหนักปล่อยๆก็54 กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็112 ปอนด์ปี 66 ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการชนะ 1 ครั้งและก็แพ้ 1 ครั้งด้วยนะครับ ชกเวทีมวยกรุงมาแล้ว12 ครั้งชนะน็อกชก1ครั้งในยกที่4และก็เคยแพ้น็อก1ครั้งในยกที่3นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเดชภานุสพงษ์อมรก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบเป็นชัดเจนทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับวุฒิของชกท่าดวลชวนรอดตลอดเกมนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงและก็เป็นมวยที่มีเข่าโยนแทงนี่แม่นยำนะครับนะเข่าซ้ายนี่ก็ถือว่าแทงแม่นเลยถือว่าเป็นจุดขายได้เลย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเดชภานุสพงษ์อมรปัจจุบันอายุ17 ปีสูง178 เซนก็สูงกว่าประมาณสัก18 เซนจากสุราษฎร์ธานีน้ำหนักปล่อยๆนี่ก็ประมาณ54 กิโลกรัมเท่ากันนะเวทน้ำหนักชกประจำก็111 112 ปอนด์ ปี66นี้ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะ1ครั้งแพ้2ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งด้วยนะครับชกเวทีรวมมาแล้ว10ครั้งชนะน็อกชก1ครั้งในยกที่4และก็เคยแพ้น็อก1ครั้งในยกที่1นะครับ มวยคู่นี้ก็ทางด้านของฝ่ายแดงนี่เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะเป็นรองนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวใหญ่กว่าประมาณ10กว่าเซนเลยประมาณ18เซนนะครับนะก็ เพราะฉะนั้นเป็นมวยเข่าด้วยกันผมอ่านว่าทางด้านของแสนไกลน่าจะขึ้นคอน้ำเงินยากนะครับแล้วก็ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยที่ไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงมีตั้งแขนดันแทงด้วยนะครับนะเอามือปิดจมูกไว้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนี่ผมรู้ว่าทางด้านของเดชภานุนั้นดีกว่านะครับนะ ต้นๆก็คงจะคู่คี่สูสีแต่ว่าปลายๆนี่สภาพร่างกายที่ดีกว่าผมเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเดชภานุสพงษ์อมรนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงราชศักดิ์พักยก77พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงศักดิ์เล็กพักยก77ครับพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก127 ปอนด์นะครับเป็นการยกเอาคู่เอกของวันเสาร์นะครับมาต่อยกันวันอาทิตย์นะครับนะมวยคู่นี้ก็มีรายการชกวันเสาร์แต่ว่ามีมวยเปลี่ยนถอนแทนก็เลยนำมาชกเป็นคู่เอกของวันอาทิตย์นะครับสำหรับทางด้านของศักดิ์เล็กนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันอาวุธของผู้ชกก็ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะเพราะว่าเคยชกมวยวันมานี่วันนั้นนี่ชกดีมากครับนะเกือบจะชนะอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่ามาโดนเข่าลอย2ชั้นพลิกแพ้นอกไป <coughs> ก็เลยกลับมาชกมวยไทย5ยกเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคธนศักดิ์เล็กพักยก77ปัจจุบันอายุ21 ปีสูง167 เซนจากพัทลุงเวทน้ำหนักชกประจำก็ประมาณสัก125 126ปอนด์ได้ชก127ปี66ชกไปแล้ว3ครั้งก็ชนะ2ปี ปี 66 ชกไปแล้ว 5 ครั้งนะก็ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้น็อกที่มวยวัน 1 ครั้งด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 45 ครั้งเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งในยกที่ 2 3 และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะชนะน็อกทางด้านของราชศักดิ์คู่ชกในวันนี้ได้นะครับน่าจะสู้กันยัน 5 ยกวัดใจกรรมการนะครับ สำหรับทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงินราชศักดิ์ทีเด็ด 99 นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบประมาณ5เซนติเมตรนะครับทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับจะชกวงในเก่งกว่าวงนอกครับสำหรับทางด้านของราชศักดิ์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของราชศักดิ์นี่อายุ 25 ปีสูง 172 สูงกว่า 5 เซนจากจังหวัดลำปางเวทพิกัดน้ำหนักชกประจำก็ 127 128 นัดนี้ชกพิกัดน้ำหนักของทางด้านของราชศักดิ์นะครับนะถือว่าเวทน้ำหนักนี่จะได้เปรียบและก็รูปร่างจะได้เปรียบด้วยนะครับปี 66 ชกไป 2 ครั้งก็ชนะ 1 แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 ชกเมืองกรุงมาแล้ว 30 ครั้งเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งแล้วก็เคยชนะน็อกชกในเวทีเมืองกรุงเพียงครั้งเดียวนะครับ เมื่อคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนั้นมีหมัดมีศอกที่ออกอันตรายนะครับนะแล้วก็มีลูกเตะขาที่เจ็บส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยเดินชนมีเข่านะครับนะถ้าเกิดว่า วงนอกนี่ผมดูว่าทางด้านของศักดิ์เล็กได้เปรียบวงในก็คงจะคู่ขี้สูสีเพราะเป็นมวยเข่าในเก่งด้วยกันพิจารณาให้ทางด้านของศักดิ์เล็กพักยก 7-1 ครับมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ประเภทพลิกไปพลิกมาและก็วัดกันปลายปลายวัดใจกรรมการนะครับชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของศักดิ์เล็กพักยก 7-7 นะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง 4 คู่นะครับนะครบถ้วนกันทั้ง 4 คู่สำหรับรายการ มวยวันอาทิตย์มวยดีวิถีไทยนะครับนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนถอนแทนแบบไหนอย่างไรก็ไม่ได้มาอัปเดตให้นะครับนะข้อมูลที่นำให้ลงให้วันนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ